สวัสดีครับ สวัสดีครับชาว YouTube ทุกๆท่าน สวัสดีครับคนติดตาม มื้อนี้มาเช้าๆจักหน่อยนะครับผม สินค้าของมื้อนี้นะครับผม สินค้าวันนี้ <coughs> บีม 230 นะครับผม พร้อมกล่องแร็คนะครับผม พร้อมกล่องแร็คนะครับ มีไฟพาอีกสามตัวนะครับผม พาอีกสามตัว พาอีกสามตัวคือกันนะครับผม แต่ผมมารีวิวนะครับผม เดี๋ยวพากันสิรีวิวให้เบิ่งนะครับ จะเอาเป็นบีมก่อนนะครับ สภาพทุกตัวใช้งานได้ปกตินะครับผม สุดตัวผมสิเปิดลองเปิดเทสให้เบิ่งนะครับผม สภาพบีมก็เป็นจอทัชสกรีนนะครับผม เป็นบีม 230 นะครับ หน้าจอหน้าเลนส์บ่แตกนะครับ พวกจอพวกเลนส์มันบ่แตกนะครับ สภาพดีๆกันเลยนะครับผม สินค้า ผมตีราคาไว้อยู่ ถูกนะครับผม ถูกมากๆเลยนะครับ แต่ว่าสภาพของการใช้งานนี่ใช้ดีมากๆเลยนะครับผม ผมตีราคาไว้ 9,000 นะครับผม ชุดนี้แล้วพร้อมกล่องแร็คนะครับผม แล้วสิลองแสงลองนั่นให้เบิ่งนะครับผม ผมตีราคาไว้ 9,000 นะครับผม บ่รวมส่งนะครับผม ถืกตัวละ 4,500 นะครับผม โคตรคุ้มเลยครับ พร้อมกล่องแร็คนะครับผม พร้อมกล่องแร็คนะครับผม ประมาณนี้ สินค้าของมื้อนี้นะครับ แล้วก็สิมีเหลือ ก็ยังเหลือนะครับ พวกหมู่นี้นะครับ ก็ยังมีเหลือนะครับ ของ ก็ยังมีเหลือนะครับ ของ ก็ยังมีเหลืออยู่นะครับผม สอบถามเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรกะ เบอร์โทรอยู่หน้าเฟซนะครับ เดี๋ยวผมเก็บนี่เข้าไปก่อน เบอร์โทรอยู่หน้า YouTube นะครับ เป็นโลโก้ก็มีนะครับ นี่ครับ เบอร์โทรอยู่นี่นะครับ นี่นะครับ เบอร์โทรที่อยู่นี่เลยนะครับผม โทรมาสอบถามได้นะครับ เฟซบุ๊กกะเบนซ์ซาวด์แอนด์ไลท์นะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เพิ่มจังหวัดร้อยเอ็ดเข้าไปนะครับ YouTube เป็นเบนซ์ซาวด์แอนด์ไลท์ 001 นะครับผม เบอร์โทรกะ นี่นะครับ 0921374484 นะครับผม เบอร์โทร โทรมาสอบถามกันได้นะครับ มีไฟพาสามดวงนะครับ ไฟพามันตั้งไว้ดวงละ 850 นะครับผม บ่ได้รวมส่งนะครับผม ไฟพาเดิม ไฟพาก็ออกครบทุกสีนะครับ ออกครบทุกสีเลยนะครับผม อ่ะ บัดนี้ผมสิพามา กะมีจอทัชสกรีนนะครับ รหัสกะเฮาตามใจเฮาสิตั้งก็มี 001 นะครับ ก็ปกติ 001 นะครับ ทั้งสองตัวนะครับผม อันนี้บอร์ดรองผมเป็นดิสโก้ 240 ครับ ของผมเอง บ่ได้ขายนะครับ ตัวนี้ เปิดแสง 78 นะครับ เปิดแสง 78 ซ้ายขวาน่าจะเป็น1นะครับ นี่เป็นกลมหัวขึ้นกลมหัวลงนะครับเดี๋ยวพามาเปิดเบิ่งกันเลยนะครับมันสีโดนนะครับผม เดี๋ยวโลโก้เอาโลโก้ออกก่อนนะครับ เอาโลโก้ออกก่อนนะครับผม นี่นะครับ เปิดไฟไปเลยนะครับ ต่อไฟไปแล้วนะครับ จอมันสีโหลดนะครับ นี่ครับจอมันสีโหลดนะครับ ต้องถามันนะครับโหลดก่อนนะครับ จอมันใจเย็นนะครับ เอาใจเย็น เป็นวินะครับเราจะเปิดบอร์ดไปเลย เปิดบอร์ดไปเลยนะครับผม สายกับต่อเป็นสายสเตอร์นะครับ ใครเคยเบิ่งรีวิวผมบอกไปแล้วนะครับต่อเป็นโมโน่บ่เขานะครับต้องต่อเป็นสเตอร์นะครับที่ทำงานได้ นะครับผม นี่คือการโหลดนะครับ นี่การโหลดของมันนะครับมันกำลังโหลดอยู่นะครับถามันนะครับ อันนี้เปิดก้อนกับโหลดได้เร็วนะครับ ถามันจะเข้านะครับ ถามันจะแป๊บหนึ่ง นี่ครับสนใจก็โทรมาเบอร์นี้ได้นะครับผม ก็ฝากกดติดตาม YouTube นำนะครับผมช่องเบนซาวแอนไลท์001นะครับ101แล้วครับผม อ่ะมันพร้อม rerun แล้วนะครับแล้วโอเครหัส001นะครับผม เป็นจอ touch screen นะครับจอ touch screen กดหน้าจอได้เลยนะครับ เข้าไปหมวดนั่นหมวดนี้ได้เลยนะครับผม เข้ากดด้วยหมวดนั่นหมวดนี้ได้เลยนะครับ เนี่ย นี่นะครับ volume X นะครับ back ออกนะครับผม ตัวนี้กดได้ปกตินะครับ เข้าไปหมวดได้เลยนะครับ ผมเนี่ยหมวดมัน ปึ๊บ16รหัส D001นะครับผมกับประมาณนี้นะครับผม อ่ะผมพามาลองมึง คือผมบอกนะครับ เปิดแสงอยู่78นะครับ ถ้าเบิ่งอยู่บีมนะครับผมจะเปิดแสงนะครับ อ่ะนี่ครับ เปิดแสงอยู่78นะครับ ผม เปิดแสง78นะครับ78นะครับ ใส่ขวาน่าจะเป็น1นะครับ เนี่ย ใส่ขวาน่าจะเป็น1นะครับ ใส่ขวาน่าจะเป็น1ก้มขึ้นก้มลงน่าจะเป็น2นะครับ เนี่ยนะครับผม เป็น2แต่แสงแห้งมากๆเลยนะครับ แสงแรงมากนะครับผม แสงตัวแรงมากนะครับ ไฟบีมนะครับ แสงแรงดีนะครับผม ตัวนี้ ผมตั้งราคาได้อยู่9,000นะครับผมบีมตัวนี้บ่ได้รวมส่งนะครับแต่รับเองกับมีซอยค่าน้ำมันได้นะครับ สินค้าอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ อยู่ตามช่องเลยนะครับเบนซ์ซาวด์แอนด์ไลท์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ Facebook นะครับช่อง YouTube กับเบนซ์ซาวด์แอนด์ไลท์001นะครับ YouTube นะครับ กับประมาณนี้นะครับผม ที่มีไล่ เดี๋ยวผมหาเบิ่งก่อนนะครับ จะมีไล่ให้เลือกนะครับ นี่ไล่นะครับ หมวกไล่ยังงูครับ จะมีไล่ให้เลือกนะครับ ไล่ยังงูเนี่ยมีไล่นะครับ ชิบฟุบฟุบ มาแล้วไล่ผม หมุนราย มีสีนะครับมีสี ครับมีสีนะครับ จะมีสี แดงเขียวฟ้าน้ำเงินคือกันนะครับครบเปิดนะครับ เป็นสีนะครับเพิ่นนี่นะครับ สีนะครับแล้วต้องติดตักใส่นะครับ เป็นสีเลยนะครับผมสภาพสวยมากๆเลยนะครับผมสภาพตัวนี้ งามดีนะครับผมว่าใส่ นะครับผม เนี่ยเอาให้เบิ่ง บีม230นะครับผม ก็คือคอยเปลี่ยนให้มันเปลี่ยนสี
เอ้ย
ฮะ
มันมีเบียร์กินจะปวด
ว้า
เบิดแล้วท่านมาเจ๊เอาคนนั้น
บ่รู้แล้วแล้วบ่มาจะใส่สัน
นี่นะ
นี่นะครับเราคอยเปลี่ยนสีนะครับ ถ่ายให้เบิ่ง เขียวนะครับฟ้านะครับเหลือง แดง เขียวเหลืองแดงนะครับที่มีม่วง นี่ครับประมาณนี้นะครับผม สนใจก็โทรสอบถามเข้ามาได้นะครับผมแล้วคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับมันสีเงานะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเบนซ์ซาว แอนไลท์001จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมน้ำแน่นะครับผม มีสินค้าดีๆกับที่รีวิวให้เบิ่งนะครับผมเนาะ ช่วงนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ นะคะฝันดีทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณ ทุกท่านวันนี้นะคะเสียสละเวลาอันมีค่าของทุกท่านนะคะวันนี้มาฟังของฟังล่ำนะคะขอบพระคุณไปยังคณะเจ้าภาพเจ้าสถานสุภูสุคนล่ำ ลายพิษพิเศษสำหรับพี่แว่นค่ะ ขอบคุณค่ะ